ที่รักทอดปลาอร่อยจังอะ
ช่วงนี้หน้าฟีดกิ่งละครกงกรรมขึ้นบ่อยมากๆเลยนะคะ กิ่งก็เลยได้ไปเจอเมนูนี้ค่ะปลาผัดขึ้นฉ่ายเอาปลานิลไปคลุกแป้งนะคะ
เริ่มจาก
หลังจากนั้นก็นำมาทอดในน้ำมันที่ร้อนแบบนี้เลยขึ้นฟีดบ่อยๆกิ่งก็เลยย้อนกลับไปดูละครเรื่องนี้อีกรอบนะคะ
ค่ะ
มันจะมีฉากที่เตี่ยบอกกับม้าว่าอยากจะกินปลาผัดขึ้นฉ่ายฉากนั้นจบกิ่งก็เลย
พอดู
search เลยค่ะว่าปลาผัดขึ้นฉ่ายทำไงแล้วก็เลยบอกกับแฟนว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำเมนูนี้ให้กินปลาสุกแล้วกิ่งจะไปสะเด็ดน้ำมันไว้แล้วก็มาผัดกระเทียมกันกระเทียมกับน้ำมันให้ส่งกลิ่นหอมเลยนะคะหลังจากนั้นกิ่งก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะไม่มีเต้าเจี้ยวเราก็ลืมซื้อขึ้นมานะคะ
พอทอด กันค่ะ คะ
ก็เลยไม่ได้ใส่ค่ะหลังจากนั้นก็ใส่พริกชี้ฟ้าลงไปแล้วก็ตามด้วยปลาที่กิ่งเอาไปทอดเมื่อกี้นะคะ มาคลุกเคล้ากับซอสเสร็จแล้วก็ตามด้วยขึ้นฉ่ายของเรานะคะ
ค่ะ
ก็จะได้ปลาผัดขึ้นฉ่ายหน้าตาประมาณนี้อีกอย่างที่ไม่ได้ใส่ก็คือขิงนะคะ
ค่ะ
ขิงไม่ชอบค่ะ ก็เลยไม่ใส่ดีกว่า
ปลานิลผัดขึ้นฉ่าย อืมครับอืม โอ้ อร่อยนะ อร่อยกว่าเราทำอย่างนี้ อืมอืมอร่อยอ่ะ อร่อยมาก ขอบคุณนะอ้วน โหที่รักทอดปลาอร่อยจังอะ ฮะ นี่